โอเค เมื่อกี้ชีววิทยาลืมเปิดไมค์ไม่เป็นไรช่างมัน เรามาวิชาอื่นต่อนะครับ ก็อุตส่าห์สอนก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค วันนี้เราอยู่ในวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูข้อสอบนะครับ ดูทบทวนเนื้อหาเพื่อที่จะเตรียมสอบกลางภาคนะครับ โดยกลางภาคเนี่ยจะมี สิบ คะแนน และจะมี สาม ตอนนะครับ ออกบทที่ สิบ เรื่องของการเกิดเมฆ เป็นข้อกากบาท สิบ ข้อ ห้า คะแนน เติมคำ หก ข้อ สาม คะแนน เติมตอบคำถาม หนึ่ง ข้อ สอง คะแนน ซึ่งสิ่งที่เราจะควรโฟกัสก็คือข้อกากบาทนะครับ เพราะมันเยอะดี ห้า คะแนน แล้วก็ข้อเติมคำนะครับ หก ข้อเนาะ ซึ่งไอ้ข้อนี้อาจจะเป็นคำถามไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ทำอาจจะทำได้เนาะ วาดรูปเมฆนะครับ ครูให้กราฟมานะครับ ให้กราฟมาแล้วถามว่าเป็นเมฆแผ่นเมฆก้อนเป็นเมฆยังไงเนาะ เนื้อหาในการตอบ ก็เป็นการเรื่องของการยกตัวของเมฆ การเสถียรภาพ การเกิดเมฆก้อนหรือเมฆแผ่น สภาวะว่าเป็นเสถียรภาพแบบใดนะครับ กลไกเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเลย เรามาดูวิชานี้กันก่อน วิชานี้เนี่ยกล่าวถึงโลก ดาราศาสตร์ และอวกาศ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะรู้เนี่ยเหมือนเราจะเป็นนักบินเลยใช่ไหม ถูกต้องแล้วนะครับ วิชานี้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่บนโลกของเราใช่ไหมครับ อะไรก็ตามที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยเราจะศึกษาทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศดินฟ้าฝนต่างๆ แม้แต่หินดินทรายอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่บนโลกของเราที่ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตมันจะไปอยู่ในวิชาไหน ในวิชาชีววิทยาใช่ไหมครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้ววิชานี้ก็มีความสำคัญในระดับหนึ่ง เพราะว่าเรานำสิ่งต่างๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์ น้ำมันต่างๆใช่ไหมครับ ซึ่งการที่เราจะไปออกไปซื้อของขายของอะไรต่างๆ ถ้าฝนตกไปได้ไหม ไม่ได้ เราก็ต้องมีการแบบดูฝนฟ้าอากาศ ดูการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ วันนี้เกิดพายุไต้ฝุ่นมา เออ เราเตรียมรับมือทันไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในหน่วยของ สิบเอ็ด นั่นก็คือหน่วย สิบ นะคะ เรื่องของการเกิดเมฆ อ่า แล้วเสร็จนี้เราเข้าใจกันแล้วใช่ไหมว่าเมฆเนี่ยมันอยู่บนท้องฟ้า แล้วมันเป็นยังไง มันอยู่ท้องฟ้า มันอยู่นิ่งๆไหม ไม่ใช่ไหมครับ ยิ่งมันตัวเยอะๆ มันควบ มันแบบเยอะมากเลย มันมาเกาะตัวกัน แล้วมันควบแน่นตกลงมากลายเป็นฝน มันก็เกิดเป็นวัฏจักรฝน วัฏจักร วัฏจักรของน้ำ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงการเกิดเมฆนะครับ ซึ่งการเกิดเมฆเนี่ยก็จะทำให้เกิดวัฏจักรต่างๆ ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิต ทำให้สิ่งมีชีวิตมีน้ำกิน ต้นไม้มีอะไรกินต่างๆเนี่ย เออ มันก็ว่าไป มันก็เกี่ยวกับหลายวิชาเข้าไปใช่ไหมครับ ซึ่งการเกิดเมฆเนี่ย เราจะมาเรียนเรื่องของการยกตัวของอากาศ และการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมันเอง อ่ะ อย่างแรกเลยเมฆคืออะไร ที่เราเข้าใจ เมฆก็คือละอองน้ำใช่ไหมครับ ที่อยู่บนอากาศ ที่มันลอยขึ้นไป เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราเห็นว่ามีหมอกเกิดขึ้น แสดงว่าหมอกเนี่ยเกิดจากการที่น้ำเนี่ยระเหยตัวขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วมันก็ไปรวมตัวกันข้างบนฟ้า มันก็เกิดเป็นเมฆนั่นเอง ยากไหม ไม่ยากนะครับ ซึ่งเมฆเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากนี่ไงน้ำระเหยขึ้นไปรวมตัวกลายเป็นเมฆ จบไหม จบเนาะ โอเคไหมครับ ซึ่งน้ำเนี่ยบนโลกของเราเนี่ยมีได้ทั้งสามสถานะที่เป็นสถานะหลักๆ อาจจะมีสถานะกึ่งๆ ก็อาจจะมีใช่ไหมครับ แต่ว่าที่หลักๆก็จะมีอยู่สามสถานะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนั่นเอง โดยการที่ของแข็งเนี่ยละลายไปเป็นของเหลวเขาเรียกว่าการละลายใช่ไหมครับ ของเหลวกลายเป็นไอเขาเรียกว่าการระเหยใช่ไหมครับ ระเหยกลับเข้ามาเป็นของเหลวการควบแน่น ควบแน่นกลับมาก็เป็นของแข็งนะครับ การเกิดเมฆเนาะก็สามารถเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำ เมื่อไอน้ำได้รับความร้อนก็จะยกตัวสูงขึ้น แล้วก็เกิดการควบแน่นกลายเป็นละอองขนาดเล็กนั่นเอง ทำไมการยกตัวของไอน้ำทำให้เกิดเมฆ อ่ะ ไอน้ำยกตัวปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เข้าไปรวมกันข้างบนใช่ไหมครับ เกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆที่เป็นก้อนใหญ่ นี่ก็คือเป็นสาเหตุทำไมไอน้ำถึงทำให้เกิดเมฆเนาะ การยกตัวของอากาศกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ โอเคไหมครับ เรารู้นะครับว่าโลกของเราเนี่ยมีชั้นบรรยากาศปกคลุมอยู่ ซึ่งชั้นบรรยากาศก็ประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆนะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์แบ่งชั้นบรรยากาศได้หลายชั้นนะครับ ตั้งแต่ชั้นโทรโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ มีโซสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์ มี แล้วก็ออกไปนอกโลกใช่ไหมครับ โดยชั้นแรกเนี่ยชั้นที่อยู่ติดกับพื้นดิน สูงขึ้นไปประมาณไม่รู้กี่กี่กิโลช่างมัน ก็คือชั้นที่มีชื่อว่าโทรโพสเฟียร์นะครับ ชั้นนี้เนี่ยจะมีอุณหภูมิและความกดอากาศลดลงตามระดับพื้นที่ความสูงที่เพิ่มขึ้น หมายถึงหมายความว่าอะไร หมายความว่ายิ่งขึ้นไปที่สูงเท่าไหร่เกิดอะไรขึ้น อุณหภูมิและอากาศก็จะลดลงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิและความกดอากาศก็จะลดลง อย่างเช่น นายจิรภาสยืนอยู่พื้น อยู่บนพื้นดินตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งในระดับความสูงที่อยู่ระดับเดียวกับน้ำทะเลคือ สองร้อย ก็แล้วกัน สองร้อย ถ้านายจิรภาสขึ้นไปอยู่บนตึกที่สูง สอง กิโลเมตร มีไหม ไม่มีเนาะ ขึ้นไปอยู่บนเขาก็ได้ ที่สูง สอง กิโลเมตร จิรภาสรู้สึกว่าที่อยู่ที่สูงขึ้นเนี่ย อุณหภูมิมันเย็น มันหนาวขึ้น ความกดอากาศมันยิ่งลดลง แสดงว่านี่แหละมันคือชั้นโทรโพสเฟียร์ โอเคไหมครับ ซึ่งเรา จะสมมุตินะครับ เราจะทำการทดลองโดยสมมุติว่า จะเกิดก้อนอากาศ ก้อนอากาศคือสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษาการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยให้ก้อนก้อนอากาศเนี่ยมีขนาดเท่ากับลูกบาสเกตบอล ก้อนอากาศนี้เนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้ ไม่มีการถ่ายเทกับภายนอก อ่ะ เราเอาก้อนอากาศก้อนนี้เนี่ยนะครับ ที่ความดันนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือระดับปกติอยู่ที่พื้นผิวโลก ขึ้นไปสูงปุ๊บ ขึ้นไปสูงสูงสูง ปรากฏว่าก้อนอากาศเนี่ย มันจะต้องทำให้ตัวเองเป็นยังไง จะต้องทำให้ตัวเอง ทำให้ตัวเองเป็นยังไง จะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเท่ากับความดันณ ความสูงนั้น เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือก้อนก้อนอากาศมันจะขยายตัว เพื่อที่จะให้มีพื้นที่มากขึ้นในการบรรจุความดันอากาศในนั้นนั่นเอง โอเคไหม นี่ ก็แสดงว่าก้อนอากาศเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เนื่องจากอุณหภูมิและความกดอากาศที่เข้ามา เขาเรียกว่ากระบวนการ adiabatic นะครับ adiabatic เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีการถ่ายเทความร้อน ก้อนอากาศกับอากาศที่อยู่บริเวณรอบๆมันเอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของก้อนอากาศในธรรมชาติจะใช้หลักการ adiabatic โดยจะมี adiabatic แบบแห้งกับ adiabatic แบบอิ่มตัว โดย adiabatic แบบแห้งก็คือการที่ก้อนอากาศขึ้นไปที่สูง แล้วไม่มีการควบแน่น ซึ่งจะลดลง ในอัตรา สิบ กิโลเมตร สิบ องศาเซลเซียสต่อ หนึ่ง กิโลเมตรขออภัยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้แล้วเราขึ้นไป หนึ่ง กิโลเมตร หนึ่ง กิโลเมตร แสดงว่าอุณหภูมิเนี่ยจะลดลงไป สิบ องศาเซลเซียสเลย นี่คือ adiabatic แบบแห้ง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง adiabatic อากาศแบบอิ่มตัว หมายถึงว่า เมื่ออุณหภูมิลดลงจนถึงจุดที่เป็นจุดที่เป็นศูนย์องศาแล้ว ก็คือจุดที่มันจะต้องควบแน่นกลายเป็นของแข็งแล้วนะครับ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ เป็น หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ได้ หก องศา อย่างเช่นก้อนนี้นะครับ เคลื่อนที่ไปถึงจุดจุดหนึ่ง แล้วจุดจุดนี้เนี่ยมีความชื้นสัมผัสที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นั่นก็คือจะเป็นของแข็งแล้ว ถ้ามันขึ้นมาอีกสูง หนึ่ง กิโลเมตรอีก ตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น สิบ องศาเซลเซียส แต่ถ้าขึ้นไป หนึ่ง กิโลเมตร ตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็น กี่องศา หก องศาแล้วนะครับ เพราะว่าความชื้นมันถึงแล้ว โอเคไหม จบเนาะ ไปเลย กระบวนการ adiabatic เกี่ยวข้องกับการเกิดเมฆอย่างไร adiabatic เนี่ยมันจะทำให้อากาศในธรรมชาติเนี่ยเปลี่ยนแปลงคล้ายกับ adiabatic เลยนะครับ อากาศธรรมชาติเนี่ยคล้ายๆกับ adiabatic เลย โดยอัตรา adiabatic อากาศแห้ง สิบ องศา ไม่เกิดการควบแน่น แต่ถ้า หก องศาปุ๊บ จะเป็นกรณีที่ไอน้ำเกิดการควบแน่นนั่นเอง อย่างเช่น อีวัตถุก้อนอากาศนี้เนี่ยขึ้นไปที่สูง หนึ่ง กิโลเมตร แสดงว่าเกิดอะไรขึ้น ความดันก็ลดลงอีก ก็ต้องทำให้ตัวขยายตัวขึ้นอีก ปุ๊บ อันนี้ปุ๊บปุ๊บ พอไปถึงศูนย์องศาเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ความชื้นสัมผัส หนึ่งร้อย แสดงว่ามันจะลดลงทีละ หก องศาแล้วนะครับ จากศูนย์ก็กลายเป็นลบหก แล้วก็กลายเป็นลบสิบสอง ตามลำดับนั่นเอง ซึ่งตอนแรกที่มันไปถึงศูนย์องศาเนี่ย มันยังไม่เกิดเป็นก้อน แต่ถ้ามันถึงศูนย์องศาปุ๊บ มันจะเกิดเป็นเมฆแล้วนะครับ โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งนี้ก็คือเป็นกราฟนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความสูงเนาะ ก็คือยิ่งสูงขึ้นไปเนี่ย ก็จะทำให้ เออ ความ เอ่อ อุณหภูมิเนี่ยยิ่งลดขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งจะเกิดอากาศ อากาศแบบแห้งก่อน แล้วก็ค่อยเกิดแบบอิ่มตัวครับ ซึ่งกราฟมันก็คือจะ สามสิบ ก็จะลดลงมาปึ๊บ มาถึงจุดศูนย์ แล้วศูนย์ก็จะลดมาทีละหกนะครับ ปึ๊บ ทีละหก ทีละหก เห็นไหม ตามลำดับนั่นเอง โดยที่จะไม่มีสิ้นสุดนะครับ จบไหม จบนะครับ จบ เมื่อกี้เราจบหัวข้อแรกแล้วนะครับ หัวข้อที่สอง เสถียรภาพอากาศกับการยกตัวของก้อนอากาศนะครับ โดยเสถียรภาพอากาศเนี่ยคือภาวะที่ยับยั้งหรือส่งเสริมการเคลื่อนที่ของอากาศ แน่นอนว่าเราเห็นเมฆใช่ไหมครับ บนท้องฟ้า แล้วมันเป็นยังไง มันอยู่ก้อนกลมๆ มันอยู่นิ่งไหม ไม่ใช่ไหมครับ มันจะเกิดการเคลื่อนที่นะครับ โดยอาศัยลม โดยอาศัยอะไรต่างๆนี่พัดมันทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไป เพราะฉะนั้นแล้วฝนตกปุ๊บ อยู่ดีฝนไม่ตก แสดงว่าก้อนเมฆที่เป็นเมฆฝนตรงนั้นอาจจะเคลื่อนที่ไป ซึ่งมันเกิดจากเสถียรภาพอากาศนั่นเอง โอเคไหมครับ ซึ่งมันจะเป็นเสถียรภาพแบบส่งเสริมหรือยับยั้งนะครับ ก็ได้นะครับ มีผลทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของก้อนอากาศ โดยเสถียรภาพมีอยู่สี่ชนิด คือทรงตัวสมบูรณ์ ไม่ทรงตัวสมบูรณ์ ไม่ทรงตัวแบบมีเงื่อนไข และทรงตัวที่เป็นกลาง ซึ่งเราอาจจะงงนะครับ เรามาดูกันเลย การเปลี่ยนแปลงใดนะครับ ที่เกี่ยวกับเสถียรภาพอากาศบ้าง เรามาดูอันแรกนะครับ อันแรกก็คืออัตรา adiabatic อากาศแห้งและอากาศอิ่มตัว เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศแห้งอากาศอิ่มตัวนี้ก็ผ่านใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโดยรอบที่มีการเปลี่ยนแปลงระดับความสูงไม่คงที่ อ่า อันนี้การเปลี่ยนแปลงนะครับที่อุณหภูมิอะไรไม่ไม่คงที่เลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงได้ เรามาดูภาวะแรกกรณีที่หนึ่ง ภาวะทรงตัวสมบูรณ์ เป็นภาวะที่เกิดการยับยั้งการยกตัวของก้อนอากาศแห้งและก้อนอากาศอิ่มตัว เห็นไหมครับ มันจะเกิดการยับยั้งทั้งอิ่มตัวแล้วก็แบบแห้งเลย ทำให้อัตราการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตามระดับความสูงมีค่าน้อยกว่า ไอเดียเบติก แบบอิ่มตัว หก องศา ทำให้อะไร ทำให้อุณหภูมิก้อนอากาศแห้งและอุณหภูมิก้อนอากาศอิ่มตัวต่ำกว่าอุณหภูมิโดยรอบ ท้องฟ้าก็เลยปลอดโปร่งเกิดเป็นเมฆแผ่น ก็คือไม่เกิดอะไรเลย คือเอาง่ายๆ ทรงตัวสมบูรณ์เนี่ย ยับยั้งหมดเลย ยับยั้งไม่ให้เกิดเมฆใดๆเลย โอเคไหม จำแบบนี้เลย โอเคไหม ทรงตัวสมบูรณ์หมายถึงว่า เออ ทรงตัวสมบูรณ์แสดงว่ามันอาจจะแบบมีความสมบูรณ์ สมบูรณ์หมายถึงว่าท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้า หมายถึงอะไร ท้องฟ้าแจ่มใส ยับยั้งไม่ให้เกิดเมฆ ก็เป็นภาวะทรงตัวสมบูรณ์นั่นเอง เห็นไหม แล้วมันไม่ให้เกิดเมฆเฉยๆได้ไหม ก็อาจจะเกิดได้เล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะเกิดเป็นเมฆแผ่นได้นะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากอุณหภูมิของความสูงของบรรยากาศเนี่ยต่ำกว่า ไอเดียเบติก แบบอิ่มตัวอีก ก็คือยิ่งต่ำไปอีก ท้องฟ้าก็เลยปลอดโปร่งนั่นเอง โอเค นี่คือภาวะทรงตัวสมบูรณ์นะครับ ทรงตัวสมบูรณ์ ยับยั้งทั้งก้อนอากาศแห้งและก้อนอากาศอิ่มตัว กรณีที่สอง ไม่ทรงตัวสมบูรณ์ อ่ะ เมื่อกี้เนี่ยคำว่าทรงตัวสมบูรณ์คือยับยั้งใช่ไหมครับ เสร็จทีนี้ไม่ทรงตัวแสดงว่ามันไม่ยับยั้งละ มันส่งเสริมละ แล้วมันส่งเสริมเกิดอะไรขึ้น แสดงว่า แสดงว่าเกิดเมฆแน่นอน ถ้ามันส่งเสริมมันก็จะเกิดเมฆแน่นอน โอเคไหมครับ ส่งเสริมทำให้เกิดก้อนอากาศแห้งและก้อนอากาศอิ่มตัว ก็คือส่งเสริม แสดงว่าค่าจะน้อยกว่าเดิมไหม ไม่แล้วใช่ไหมครับ จะมีค่ามากกว่าเดิม มากกว่า อะเดียเบติก แบบแห้งอีก มากกว่า สิบ องศาอีก ดังนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดเมฆ แล้วเมฆแบบไหน เมฆแบบนี้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเมฆก้อนนะครับ เมฆก้อน โอเคไหมครับ โอเคเนาะ อันนี้เป็นเมฆก้อนเนาะ นี่คือภาวะทรงตัวแบบไม่สมบูรณ์นะครับ ผ่าน กรณีที่สาม ภาวะไม่ทรงตัวแบบมีเงื่อนไข เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไม่ทรงตัวแบบมีเงื่อนไข แสดงว่ามัน คำว่ามีเงื่อนไขเนี่ยแสดงว่าอันนึงเนี่ยอาจจะถูกส่งเสริม อีกอันนึงอาจจะถูกยับยั้ง ซึ่งก็ใช่แล้วนะครับ ก็คืออากาศ ก้อนอากาศอิ่มตัวจะเกิดการส่งเสริม และก้อนอากาศแห้งจะเกิดการยับยั้ง อ้าว เกิดอะไรขึ้นอะทีนี้อะ ส่งอิ่มตัวส่งเสริม ส่วนอากาศแห้งยับยั้ง เกิดอะไรขึ้น ทำให้ค่านะครับ มันอยู่ข้างๆกัน มีค่าอยู่ระหว่าง หก กับ สิบ ซึ่งการภาวะทรงตัวแบบมีเงื่อนไขเนี่ย อาจจะทำให้ท้องฟ้าแจ่มใสก็ได้ ทำให้เกิดเมฆก็ได้ ไม่ ไม่แจ่มใส นะครับ ไม่มีคำว่าแจ่มใส แต่จะทำให้เกิดเมฆ อาจจะเป็นเมฆที่เออค่อนข้างที่ใหญ่ๆหน่อย ก็คือเมฆก้อน เมฆที่บางเบาหน่อยก็คือเมฆแผ่น นี่ก็คือภาวะทรงตัวแบบมีเงื่อนไข นี่ ภาวะต่อไป ภาวะทรงตัวเป็นกลาง เป็นยังไง ไม่เกิดการส่งเสริม แต่เกิดการยับยั้งการยกตัวของก้อนอากาศ ก็คือเกิดการยับยั้งเลย แล้วก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามระดับความสูงของอากาศเนี่ยมีค่าเท่ากับ adiabatic ทั้งสองอันเลย คือทั้งอิ่มตัวและแบบแห้ง ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเกิดอะไรได้บ้าง ก็คือภาวะที่เป็นกลางนะครับ ลักษณะนี้เนี่ย ก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้น เมฆที่เกิดขึ้นก็จะเป็นไม่เกิดเมฆ เกิดเมฆก็ได้นะครับ โอเคไหม อ่ะ มาดูกราฟอันนี้ เมื่อกี้ก็ไม่ได้อธิบายเรื่องกราฟตรงนี้เลย ภาวะทรงตัว อ๋อชิเป่งละ ทุกคนครับปากกาแบตหมด ทุกคนครับปากกาแบตหมด โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเนาะ